วันนี้เราทำอะไรกันคะ อ่าดินวิทยาศาสตร์ เด็กๆรู้ไหมว่าไอ้สีสีเนี่ยทำมาจากอะไร เจลหนูคิดว่ามันเป็นเจลไหม เหมือนวุ้นไหมเหมือนวุ้นไหม
เจลเลยผม
อ่า อ่าเอาเฉลยเฉลย อ่ะ พริกอะไรนะคะ อ๋อสารพิษใช่มันเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าโพลิเมอร์โพลิเมอร์คืออะไร โพลิเมอร์ก็คือสารที่เขาเนี่ยผลิตกล่องดินสอหนูเนี่ย อะไรคะ อ่ามันเป็นพลาสติกใช่ไหม อ่าแต่มีเพื่อนถามว่าคุณยายครับ มันอยู่ได้กี่วันนะครับ อ่า อ่าไหนใครว่าไหนใครว่าอยู่ได้สองวันยกมือ อ่ามีหนึ่งคนไหนใครว่าอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ยกมือ ใครว่าอยู่ได้หนึ่งเดือนยกมือ อ่าหนูคิดว่ามันน่าจะอยู่ได้กี่เดือนครับ
สามสิบเดือน
สามสิบเดือนเยอะไปเยอะไปกี่เดือนครับ
ผมว่า ต้นผมโตมันก็ยังไม่ตาย
อ่าเฉลยเฉลยไม่ไม่ว่าละค่ะเฉลยดีกว่าสารตัวเนี้ยจะอยู่ได้ห้าถึงหกเดือน อ่า บีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรที่มีสารอุ้มน้ำอยู่ แล้วใช้ช้อนสีดำเนี่ยตักสารเนี่ยตักใส่ในบีกเกอร์ใหญ่เลย
ให้หมดเลย